ผักบุ้งกำละร้อยไข่ไก่ปลากระป๋องข้าวสารอาหารแห้งฉวยโอกาสขึ้นราคาเนี่ยค่ะ
เพจ
ปัตตานีเพจปัตตานีทูเดย์ค่ะ
ปัตตานีทูเดย์เพื่อนสื่อขออนุญาตเถอะ
ระบุว่าตอนนี้หลายพื้นที่ประชาชนเริ่มขาดแคลนอาหารอาหารมันไม่พอกับความต้องการของประชาชนแล้วก็เริ่มมีการซื้อสินค้ากักตุนเพราะว่าทุกคนเนี่ย กลัวสถานการณ์ซึ่งมันจะหนักกว่านี้ไปอีกหลายวันแล้วบางร้านแม่ค้าฉวยโอกาสขายผักบุ้งกำละร้อยไข่ไก่มาม่าปลากระป๋องข้าวสารอาหารแห้ง เพจปัตตานีทูเดย์บอกเป็นการฉวยโอกาสที่น่าเกลียดที่สุด ทุกคนเดือดร้อนกันมามากพอแล้วอย่าหน้าเลือดจนลืมตัวให้มากเลยด้วยสถานการณ์ปัจจุบันประชาชนเดือดร้อนกันเยอะไม่แปลกเลยที่เนี่ยค่ะขายของกันดีจนมันขาดตลาด แต่เนี่ยไม่ร้านของชำบางร้าน
ก็มีความดุเดือด
ใช่ใช่ใช่
มีความดุเดือดท่านผู้ชมฮะ
แต่อันของชำอย่าฉวยโอกาสขาย นึกถึงประชาชนด้วย
นี่ โอ้แปลว่าขาดจริง ในบางพื้นที่ คงจะเป็นบางพื้นที่ต้องเกลี่ยกันก่อนครับณขณะนี้ ในพื้นที่เพราะว่าเส้นทางบางเส้นทางมันถูกตัดขาด อ้าว ว่ากันต่อเลย คงไม่ถึงขั้นกักตุนนะสถานการณ์มันไม่ได้คงไม่ได้ยืดเยื้อขนาดที่จะกักตุนนะ
ค่ะ
แต่ถ้าฉวยโอกาสขึ้นราคาเนี่ยเป็นไปได้เพราะของมันน้อย
ค่ะ
ไหน วันนี้จะเข้าแอปดำไปหาทางช่วย เรื่องอะไร
ช่วยพี่ยุทธด้วยเหรอคะ ที่พี่ยุทธโดนแบน
ไม่มีใครช่วยผมได้ ต่อไปเราต้องระวังท่าหมดเลย
เราอย่าทำท่า
ท่านี้ก็ไม่ได้ต้องแสดงไม่ได้อีก